ถ้าคนเกลียดคุณอาจเป็นเพราะสามเหตุผลนี้ เหตุผลแรก คุณเป็นภาพสะท้อนของเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากมี แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีแบบคุณได้ เขาก็เลยเกิดการอิจฉา หรือว่าไม่พอใจคุณ เหตุผลที่สอง เขาพยายามหาข้อบกพร่องของคุณ เพราะมันจะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเทียบคุณได้เลย เหตุผลที่สาม เขาไม่ได้ไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ชอบทุกคนที่ดีกว่าเขา ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจ แค่จำไว้ว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอยากประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีเวลามานั่งเกลียดใคร แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่มีค่าที่คุณต้องแคร์ ถ้าคนเกลียดคุณอาจเป็นเพราะสามเหตุผลนี้ เหตุผลแรก คุณเป็นภาพสะท้อนของเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากมี แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีแบบคุณได้ เขาก็เลยเกิดการอิจฉา หรือว่าไม่พอใจคุณ เหตุผลที่สอง เขาพยายามหาข้อบกพร่องของคุณ เพราะมันจะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเทียบคุณได้เลย เหตุผลที่สาม เขาไม่ได้ไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ชอบทุกคนที่ดีกว่าเขา ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจ แค่จำไว้ว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอยากประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีเวลามานั่งเกลียดใคร แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่มีค่าที่คุณต้องแคร์ ถ้าคนเกลียดคุณอาจเป็นเพราะสามเหตุผลนี้ เหตุผลแรก คุณเป็นภาพสะท้อนของเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากมี แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีแบบคุณได้ เขาก็เลยเกิดการอิจฉา หรือว่าไม่พอใจคุณ เหตุผลที่สอง เขาพยายามหาข้อบกพร่องของคุณ เพราะมันจะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเทียบคุณได้เลย เหตุผลที่สาม เขาไม่ได้ไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ชอบทุกคนที่ดีกว่าเขา ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจ แค่จำไว้ว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอยากประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีเวลามานั่งเกลียดใคร แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่มีค่าที่คุณต้องแคร์ ถ้าคนเกลียดคุณอาจเป็นเพราะสามเหตุผลนี้ เหตุผลแรก